ไปทำงานแล้วนะ เข้าบ้านนะรู้เปล่า ฮะ โอเค ไปทำงานแล้ว
ยินดีต้อนรับนะครับสู่งาน
ถึงแล้ว
UMBRO Trial Day นะครับวันนี้มี
งานอัมโบ
ผมปาพระสิทธิ์สุทธิกุลนะครับจาก
ไทอัลเดย์
FM 99 แล้วก็
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
น้องเกมโค้ชไม่พบตามเลย
พูดเป็นเราสนามเขาอย่างนั้น เพื่อการเสียเวลานะครับจะขอเชิญทางผู้บริหารของแบรนด์อัมโบ
เองก็ตามที่แบบเป็นหนังแต่ทำไมถึงบางเบาทำไมถึง สัมผัสบอลได้อย่างใกล้ชิด control บอลได้ เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะคะ
มีแกนกลางตรงนี้ช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นคงระหว่างตัวกลางเท้าจนถึงส้นเท้าเพื่อความสมดุลด้วยนะครับเวลาวิ่ง
มางานอัมโบนี่
ส่วน ก็
เดี๋ยวมาลองดูวันนี้เขาให้มา test ว่าเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้เนี่ยอยากให้ โปรโมท พี่ๆว่าค่อนข้าง
คุณภาพเป็นไงหรือเปล่า
เรากำลังมองหารองเท้าที่วิ่งได้หญ้าเทียม
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูหนังแท้ด้วย
วิ่งงานไม่ทันตรงนี้
มันยกมือสามแช่เจ๊ดำ มีกระแทกไหลเล็กน้อย
โอ้ พอแล้วพอแล้วกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น อ่ะ ข้างหน้าได้อีก
ก็ถือว่าวันนี้อัมโบนี่
สัมภาษณ์เจ๊ดำได้หมดเลย
มาแบบ
สัมภาษณ์นักกีฬาก็ได้นะครับสามารถสัมภาษณ์นักกีฬา
ครับได้เลย
โอเค
ฟุตบอลที่พี่สื่อสัมภาษณ์ได้เลยรวมถึงพี่เพจที่เป็นเพจรีวิวนะครับต่างๆเนี่ย
มันมี 2 รุ่นนะมี Tocco แล้วก็มี Velocita
เยอะเลย
Elixir
ช่วงเวลานี้ทำคอนเทนต์กันได้เลยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันหรือว่าก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมที่เราเตรียมเอา
ก็สาย control อันนี้ ส่วน ไอ้ที่เป็นลายๆอ่ะ จะเป็นสาย speed
อ่า
ไว้
ซึ่งเจ๊ดำสมัยก่อนจะเป็นสาย speed
ใช่ครับเราจะให้เวลาท่านถ่ายกันจนถึง5 โมง
แต่ว่าตั้งแต่
ตอนนี้
เย็นนะครับ
อายุ 26 อ่ะ
ใช่ครับคุณอยู่กันแข่งคนเดียวก็พอแล้ว
น้ำหนักมันขึ้นไง
อ่า
นะฮะเรา
ก็เปลี่ยนมาเป็นสาย control แล้ว
5 โมงเย็นจะบ้าหรือไงนะฮะจริงๆเรามี กิจกรรมอีก 3 กิจกรรมใหญ่ๆนะครับก็จะมีกิจกรรม Crossbar Challenge นะครับให้ทุกคนมา
จริงๆ ที่ประทับใจกับอัมโบมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าอะไรเพราะว่า อัมโบเนี่ยเป็นเสื้อ
ยิงชนคาน
แข่งยิงชนคานกันนะครับ
แบรนด์ที่ แมนยูไนเต็ดใส่ปีที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกปี 1992-93
มีอีกหนึ่งกิจกรรมเป็น First Touch Challenge นะครับ
และยุคนั้นเนี่ยอัมโบก็จะ
ก็
จังหวะจะได้จับบอล
เป็นสตั๊ดที่นักเตะอังกฤษชอบ
สำหรับ Crossbar Challenge เนี่ยเขาจะให้เป็นทางผู้ที่สวมใส่
ใส่ อลันเชียเรอร์ไมเคิลโอเว่นพวกนี้ตัวหลักของอัมโบรเลย
Velocita Alicia นะครับจะเป็นผู้ร่วม
ที่บอกว่าเขาเพิ่งครบ 100ปีไปใช่ไหมคะ
เนี่ยเขาก็ครบ 100ปีซึ่งเก่า
กิจกรรมส่วนทางด้านของ First Touch Challenge
อ๋อ
แก่มากอัมโบนี่จะเป็นอะไรที่แบบ
เนี่ยจะเป็นผู้ที่สวมใส่รองเท้า Tocco III ของ UMBRO นะครับ
คลาสสิกมากๆสีหลักของเขาคือ หนังสีดำแล้วลายอัมโบเนี่ยไอสี่เหลี่ยมหนมเปีย
อ่า
ช่วงนี้ก็
พูนเนี่ยสีขาว
เดี๋ยวเรางดใช้เสียงกันก่อนนะ
ง่ายๆเลยแต่ช่วงหลังก็อย่างที่บอกพอมันเป็นแฟชั่นเป็นอะไรเขาก็ปรับเนี่ยมีสีสัน
ให้พี่ๆเขาได้ทำกิจกรรมเผื่อว่าจะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกสักครู่หนึ่งครับ
นะให้มันดูแบบ ทันสมัยขึ้นสีส้มคู่สีกับสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวต้องลอง test เพราะเขามี station ให้เตะบอลเลยด้วยก็เดี๋ยวต้องโชว์ฟอร์มหน่อยนะ
แล้วที่เจ๊บอกว่าเจ๊รู้จักตั้งแต่เด็กนี่คือมันครบ100 ปีนี่คือยังไง แล้ว
หลบอะไรของหมายอ่ะจะถามพี่โอ๊ตเนี่ย
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ทีมชาติอีกหนึ่งคนตอนนี้เป็นสื่อด้วย
ถามพี่โอ๊ตถาม
แล้วทีมของเขากำลังมาแรงด้วยสวัสดีพี่โอ๊ตณัฐพรพันธุจ้ะ
มาถึงก็ไม่ทำอะไรมาถึงก็เอาคลิปไปลงช่องตัวเอง
สวัสดีจ้ะลิเวอร์พูลช่วงนี้เป็นไงพี่โอ๊ต
ไม่มีอะไรเสร็จเลย
ก็ดูดี ในระดับหนึ่ง ต่อจากปีที่แล้วแล้วกันจากฤดูกาลที่แล้ว
อ่า
เพราะว่าได้เปลี่ยนโครงสร้างทีมตรงกลางใหม่
ชุดใหม่ชุดใหม่
ใช่ใช่ต้องบอกว่าเปลี่ยนโครงสร้างตรงกลางใหม่ แล้วก็ข้างบนก็ค่อนข้างที่จะลงล็อกมากขึ้น
อ่า
การปรับตัวของผู้เล่นก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้น ต้องชื่นชม เจอร์เก้นคล็อปที่เอากองกลางชุดใหม่มา
อ่าของจริง
ต้องชื่นชม แต่ก็ต้องดูยาวๆนะ
แต่ว่า มันจะมีปัญหาไหมพี่โอ๊ตเพราะว่าเขาก็คงบ่นกันอยู่แฟนลิเวอร์พูลมันไม่มีตัวรับจริงๆอ่ะมันมีแต่ตัวหมุนไปหมดเลย
คือฟุตบอลสมัยใหม่มันก็มีตัวหมุนไปเรื่อยๆ แต่ถามว่า ถ้าดูจากรายละเอียดที่เล่นมา 5-6 เกมแล้วแล้วไปเกมเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วอ่ะ
อ่า จ้ะ
ตัวอย่างแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นผู้เล่นที่สามารถที่จะเล่นกลางรับได้
อ่า
แต่ถามว่าถ้าจะรับจ๋าๆยกตัวอย่างง่ายๆแบบแมนซิตี้โอเคโรดี้เป็นกลางรับจ๋าๆคนนึง
อืม
แต่เวลาเล่นเกมรุกก็ขึ้นไปเล่นเกมรุกมันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่เป็นเทรนด์สมัยใหม่
ก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าอยากต้องการการรับจริงๆ ผมว่ามันก็ต้องมีแหละอย่างวาตารุอ่ะเขาให้เรียกวาตารุเราก็เรียกวาตารุโอเคใครจะเรียกอะไรก็ได้จะเรียกวาตารุหรือเป็นเอนโดก็ได้
ต้องมีนะ วัตรุเอนโด อ่า จ้ะ
แต่ถ้าจะให้มีจริงก็วาตารุเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมที่สุด
น่าจะตอบโจทย์
ถ้าตอบโจทย์ที่สุด แต่ฟุตบอลมันเคลื่อนได้ตลอด
จ้ะ
ถ้า3ตัวบนตัวข้างบนกับ2ตัวตรงกลาง
สามตัวบนนี่คือต้องโต๊ดไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่หวย
เฮ้ย
3ตัวข้างบนเล่นเกม transition ที่พอเสียบอลแล้วเดินหาเลยเร็วแล้ว2ตัวเนี้ย5คนเนี้ยเดินเร็วแม็กอลิสเตอร์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกลางรับอาชีพ
อ่า เออเรื่องนี้น่าสนใจ
คือมันเป็นเกมที่6เกมที่เห็นคือเกม transition ที่เล่นเกม high pressing ได้เร็ว
อ่า
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างฤดูกาลที่แล้ว เฮนโด
จ้ะ
อายุเยอะโอเคคือจะไปโทษเขาก็ไม่ได้จะโทษ
บางทีมัน press ไม่ถึงแล้วเนาะ
มัน press ไม่จนแล้ว
ไม่จน
หลายๆทีมเริ่มที่จะรู้คือใช้การพอจะเริ่ม
อ่า
press ผมเตะข้ามลายมาเลยมันก็เป็นวิธีการที่แท็กติกต่างๆของแต่ละทีมที่จะเจอลิเวอร์พูล
ข้ามเลย ก็เป็นฟุตบอลยุคใหม่แบบที่พี่โอ๊ตว่า
ใช่ใช่ใช่เป็นฟุตบอลที่ไปแล้วสิ่งที่อยากให้ติดตามผมว่า โอเคผมเชียร์ลิเวอร์พูลแหละแต่ทีมรองลงมาที่เชียร์
จ้ะ
ที่ผมชอบอ่ะก็มีหลายทีม
เอาละครับ
อ่า
พี่ๆนะฮะที่
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ไบรตั
โอ้โห
นนี่เป็นทีม
วันนี้มาร่วม
ที่
พูดแล้วเจ็บปวด
งานนะครับตอนนี้ใกล้จะได้เวลานะครับ
ไบรตันเป็นทีมที่น่าศึกษานะเพราะวิธีการเล่นขายผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์เยอะ
ในการที่เราจะมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
แต่ โครงสร้างทีมยังเป็นเหมือนเดิม
ไม่กระทบเลยเนาะ
ไม่กระทบไม่อะไรมากไบรตันนี่น่าสนใจนะครับแล้วก็อีก 2-3 ทีมผมว่าก็น่าสนใจอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็น่าสนใจนะคือโอเคอาจจะมีเป๋ไปบ้างแต่โทมัสแฟรงก์ก็ด้วยโครงสร้างทีมเท่านี้แต่ผมก็ทำผมได้
อ่า จ้ะ เขาปั้นมาเองเนาะเขาปั้นมาเองด้วย
ใช่ผมทำผมได้
อ่า
นี่ฮะ
นี่เป็นการยืด
ยืด
เส้นยืดเส้น
hamstring นะครับ
ขอบคุณนะไม่ต้องปรบมือไม่เป็นไรพี่
ไม่ใช่
อ๋อโถนึกว่าชมเราเห็นปรบมือ
ให้เปลี่ยนท่าไอ้บ้า
โถ
เขาทำทั้งข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันนะพี่ปานะ
สังเกตนะเสียงมันดังแบบดูดดังจ้วบจ้วบจ้วบอะไรเลี้ยงเลย
ดูดบอลเหรอฮะ
เจ๊ดำครับให้ใช้
ครับ
ข้างเท้าด้านนอกด้านในครับไม่ใช่ฝ่าเท้าครับ
ฟังดิฟังดิฟังดิ
เออ
ฟังดิ
โอ
อย่าเพิ่งข้
โอ้โห
้
ามขั้นครับ
ไปโชว์เก่งไปแบบไปเท่ซะแล้วโอ้
อย่าไป โดนซ้ำ
ไอเกม
พี่โอ๊ตนะแถวสองไม่เหมือนพวกรอนสันน่ะเขาโยนไฟแล้วที่รอนสันฉีด
เจ็บ
ก็จะเป็นผู้ที่ใส่รองเท้า Velocita Elysia จะเป็นผู้ที่ยิง crossbar นะครับ
ดูครับจันเบียร์ครับจ่ายที่ดับเจ speed โอ้ย ไหวหรือเปล่า ไม่เบียร์ไหวว่าจ่ายอย่างนั้นดูสภาพคนวิ่งกันด้วย ให้นึกเจให้นึกถึงดาโลอ่ะดีโก้ดาโลว่ะสอดอ่ะ
อ่ะก็ฝากด้วยกับผลิตภัณฑ์ของ UMBRO นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสาย speed
ลุยกันเลยนะ UMBRO กับซุปเปอร์สปอร์ตนะ
Velocita
ซุปเปอร์สปอร์ต
Elysia
ที่
มีสองสีนะ
ออกซี่
เขียวดำแล้วก็ขาวฟ้าส้มส่วนนี่
เล่นด้วยได้ไหม
Tocco III Pro ก็จะเป็นสาย control เป็นหนังแท้นี่ หนังแท้มีสัญลักษณ์อยู่นี่หนังแท้สัญลักษณ์อยู่นี่ มีสองสีนะ ดำส้มแล้วก็ขาว
เปา มึงสี
ก็หาซื้อได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตไม่ก็ช่องทางออนไลน์ตามนี้เลยแบรนด์ UMBRO ก็เก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วก็ ฝากไว้ในเง่าใจด้วยส่วนตอนนี้เดี๋ยว ต้องไปหาอะไรกินแล้วหิวโปรดิวเซอร์แป้ง
แม่งเดินหอบแล้วตั้งแต่วอร์มแล้ว
เปิดตัวรองเท้ากับ UMBRO เสร็จก็แวะมา เยือนมหาลัยเก่าเล็กน้อยเอแบกหัวหมากนี่ จะพาโปรดิวเซอร์แป้งมากิน ข้าวไก่อบในตำนาน ร้านนี้นี่ต้องบอกว่าอยู่คู่เอแบกมาฉันว่าตั้งแต่ฉันเรียนอะ ตอนนั้นอะก็อยู่แล้วอะ
100 กว่าปีเลยเหรอ
ใช่ก็
ตั้งแต่นู่น
นานไปปีนี้26ก็น่าจะอยู่มาหลายปีแล้วเอาอย่างนี้แล้วกัน นี่ร้านนี้ โอ้โหเหรอ ข้าวไก่อบข้าวไก่อบไปลุย ได้มาแล้วข้าวไก่อบ ไม่รอกูสักนิดเลยหิวแล้วดูแล้วเป็นไง มีน้ำจิ้มแล้วมีน้ำซุปด้วย นี่ที่บอกไปว่า ตำนานร้านข้าวไก่อบของเอแบค เมื่อกี้ก็พาโปรดิวเซอร์แป้งไปชี้ว่าคณะคอมอาร์ตอยู่ตรงไหนนิเทศตรงไหน เจอเพื่อน นั่งคุยกันอยู่3 คน ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเลยคณะเดียวกัน ไม่ได้เข้ามาแล้วตกใจ
เข้ามาตกใจ
ที่เรียนนิเทศแบกด้วยกันรุ่นเดียวกันอายุ26เท่ากัน แล้วเอาแว็บเลย แล้วนี่กินน้ำกระเจี๊ยบด้วยน้ำของวัยรุ่น ไอเนี่ยมันทำแบบเป็นคุยโทรศัพท์เป็นคุยงานจริงแล้วเปล่ามันคุยผู้ชายอยู่
ลูกค้าที่เป็นผู้ชาย
โอเค อ่ะอิ่มแล้วเดี๋ยว ไปต่อ ก็มากินกันได้ข้าวไก่อบเอแบคอร่อยมาก